สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับ มาติดตามผลงานต่อครับ เจ้าปลดนี่ขออภัย เจ้าเงินมีนะเกษตรพัฒนา
คนเหนียว
ไม่เป็นหยังคือดังยิ่งไงสั่นสร้าง
ทั้งว่าเลยแหละ
มันหัดเฉยหัดเฉยคือคนเป็นหวัดเนาะ
จุ่มน้ำมันขึ้นวะ
ขึ้นมันมีน้ำเลย
มีเสียงฮัดเชยฮัดเชยนะครับ
มันอยู่จุ่มตะบ้านหมดแล้ว
หลังจากก่อนหน้านี้นะครับทำการตรวจเช็ค ว่ามีน้ำมีอะไรอยู่ในเครื่องยนต์หรือเปล่า ก็ทำการถ่าย น้ำมันเครื่อง
หมุนเนาะหมุนเลยวะ
รวมไปถึง
โอ้ย
ใส่น้ำยาล้างภายในครับ
โอ้แล้วโอ้แล้ว
เสร็จเรียบร้อย
เวลามันสีมันจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย
เสียงอะไรนะช่างอุ้ยเกิดจากอะไรนะ
นี่โบมันคอน มันสีข้าง
เทอร์โบ
เปลี่ยนของผมให้ผมซื้อมาเมื่อวาน10,000 กว่าบาท ลูก
โอ้ช่างอุ้ยนี่มีอะไรพร้อมเลย อ๋อนี่มันโยกได้อย่างนี้เลยบอกช่างอุ้ย ปกติมันโยกได้อย่างนี้ไหม
ไม่ดัง
ฮะ
แก้ปัญหา
แต่น้ำมันเครื่องมันประสาทจะใส่ไป
เออ
แต่มันสาดแล้วเอาถิ่ม
สาดเลย
สาดออกท่อนี่แหละ
รอยเสีย
บ่ มันสิดังตบๆตรงเสีย
บ่ดังดอกมันเดินเบาซื่อๆนี่
ว่า
เร่งแห้งก็วู้เพราะมันหมุนรอบจัด
เอาเจอเนี่ยมันเปลี่ยนใบมันเนี่ยมัน
กินอยู่
มันห่างกันที่แต่ว่า
มันสีนี่
มันสีขาว
มันบ่ได้รอบเครื่องมันสั่นมันก็
หมุนเร็วเดียวเลยดิ แต่หมุนเร็ว
เอา
เครื่อง
ซื้อมาวันมือ
210 เครื่องอะไรนะช่างอุ้ย
เครื่องอีซู 6HH1
6HH1
ครับ
210 แรงเทอร์โบ
ต้องใช้เอาบังอัดมาเอาสองอันนี้
ก่อนหน้านี้นะครับก็นั่นแหละอย่างที่เห็นนะติดลม
เลยเนาะ
เอาครับแล้วแต่สร้างดิ
ติดลม
คือตอนนี้
จม
แล้วแต่เจ้า
สระเก่า
ล่อง
แล้วก็น้ำท่วมเครื่องนะแล้วก็มันดับไป ตอนน้ำท่วมนะครับ
ฮะ
ก็ทำการไล่ระบบ
แน่นอน
เจ้าเสียวบ่
ของเหลวออก
เททิมเลยพุ่นอุ้มไปเททิมพุ่น
ตรวจเช็คแล้วนะครับ
ที่ทีมจะได้
ช่างอุ้ยบอกไม่น่าจะมีปัญหา
ดึงมาให้เครื่องเทนั่นเทเทเงาทุ่มมันจะไปเทใส่เขาเขาเด้อมีโอกาสเมื่อไหร่เราจะอัด
อันนี้คืออะไรช่างอุ้ย
เผือกปั่น
เผือกปั่น หาซื้อได้ตามร้านน้ำปั่นทั่วไปไหมอ๋อเป็นน้ำมันเครื่องที่ถ่ายออก
ครับ FC เห็นนึกว่าเผือกปั่นไม่ใช่นะ
โอ้อันนี้เราล้างภายในหรือยัง
ล้างแล้ว
ล้างแล้วเตรียมตัวถ่ายออก
ครับ
ไอ้น้ำยาล้างภายในเตรียมตัวถ่ายออก
พื้นดีๆนี่เอง
เป็นไงช่างหมิง
คอเลยจะได้คอเลย
ก็คือยังเป็นขี้ตมอยู่เนาะ
ฉีดตัวมันบ่เพื่อนไม่ได้ฉีดตัวมันเล่นบ่
แม่นี่กูอัดออกตอนเราสตาร์ทเครื่องนี่มันสิทธิ์ขี้ตมออกเลย
นี่ อันนี้กองน้ำมันเครื่องนะครับ
จะได้เอาทั้งกระเบียร์อีกว่า
กลายเป็นกองขี้โคลนไปแล้ว
ไอ้ฉีดคนเลยเหรอ
มุนเลยที่เดียวได้
ไอ้ฉีดต้มบ่ไอ้เกิน
ฝั่งของเสียจอร์ดนะทีมงานบิ๊กจอร์ด
จอดรูคัด
จอร์ดอะไรนะ
รูคัด
ต้องหันลิ้นครับเลยต้องหันลิ้น
ไปฉายามาแต่ใส่อีกแบบนี้ฮะเสียจอร์ดทีมเจ้าดิฉายาหลายแต่
ผมก็เคยพอบางทีรถไปสิ
คนอัดคนโยกก็บอกอยู่นี่ฉายามาจากไหน
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ออกฟอง
ดีคนขับนะครับคนขับเมษายายังครับ
ดำเก่งเลย
รายงานตัวเลย
อาชีพบวชรับจ้าง
อาชีพบวชรับจ้าง
ห้องไห้ก็มีเรา
ขับรถเกี่ยวนี่อาชีพร่องแม่นบ่
รับจ้างจุ้งรับจ้างห้องไห้นี่เว้ย
รับจ้างบวชหน้าไฟนะครับ
ผมเป็นก่อน
อารมณ์ดีครับอารมณ์ดี
เอกเทียบ
ตกตอนเย็นก็ดูคลิปดึงรถเกี่ยวช่างอุ้ยทุกวัน
โอ้
เจอกับตัวเองเลย
นึกว่าจะตกย่ำเล็กก็ไม่ใช่เงี้ยลวกเขาไว้
ดูแต่รถเจียวจิตตกทุกวันเลย
โอ้ ติดตามผลงาน
ไม่ได้ดูก็เลย
ติดตามผลงานช่างอุ้ยมานาน
ไม่ตาม
ตอนนี้ของเราเป็นเอง
น้ำมันแพ็กกันมาเลย
นี่ก็ได้เจอตัวเป็นๆแล้ว โอ้ลงทุนสูงเลยเฮาเลย
เออละ
เอาบุญไปก่อนนะ
จะได้พอตอนเป็นเลย
หาโอกาสยากบ่เสียจอด
ครับผม
หาโอกาสที่สิพ่อช่างอุ้ยยากบ่
โอ้ขันว่าติดนี่คือเป็นกันเฮาศาสตร์นี่
ชาตินี้บ่พ่อกันแท้เนาะ
ขนาดประเทศเดียวกันเด้นี่ เห็นแต่อยู่ในคลิปแล้วโอ้ยเป็นจังได๋เนาะหมวดหมู่นี่เป็นพุทธจังได๋
มันคือสิคักสิแน่แท้ว่าติ
จ้าง
เสียง
จ้างเขาเบิ่งก่อนนะดิ
จ้างเขาเบิ่งกันนะ
เดี๋ยวเขาจ้างวันละมันจ้างได้แล้ว
จ้างเขาเบิ่งกันนะ
เออ
เดี๋ยวถือแล้วทีหนึ่งที่แม่มลงสั่งรถเอารถไถลงสั่งจ้างอุ้ยมาดึง
ปล่อยมั่วไป
ถึงก็ที่หนึ่งอยู่แล้วดิ
โอ้
ถึงวันที่หนึ่งเนาะ ถึงวันที่สองมาคุมเด้
อ๋อต้องรางวัลที่หนึ่ง
แมน
สิขี่ลงสั่งให้ช่างอุ้ยมาดึงซื่อๆนี่ว่าติ
แมนพี่โตนปั๊บช่างอุ้ยมาดึงผมแน่
ไม่ แต่ว่าก่อนขี่โทษเอิ้นผมก่อนเด้อก่อนขี่ลงอ่ะขันถึกเด้ ก็อยากเห็นตอนลง
ขี่ลงสา
เห็นตอนลง
ตอนขึ้นเนี่ยมันเห็นดูหรอเดี๋ยวช่างอุ้ยตอนขึ้นแล้วก็บอกว่าอยู่ใสอยู่ใสเนาะ ขอให้เสียจอดถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ถ้าไปสนามบินน้ำไม่ได้ไปทางไหนวะ กองสลากแห่งประเทศไทยไหมครับมันไปทางไหน
โอ้ถามเส้นทางไปก่อนเลยเนาะ
เห็นเขาว่าไปสนามบินน้ำสนามบินน้ำเลย นี่ป่ะ หาเดียวกันนั่นละ
ใส่กล้อง น้ำมันเครื่อง
โอ้สร้างหมูนี่มาทานเลยอย่าให้เอาเมียเด้อ ให้เอาเมียแล้วเมียใส่ บ่ได้มาเจ้าเลย
โอ้ย
เขาบอกเขาจีนาปั๊บอย่างเงียบ ป้อปากไปน้ำเขาน้ำมือเขาเลย
ผู้ใดก่อนเสียจอด
นี่แหละทีมงานสร้างอุ้ย
โอ้ลูกน้องช่างอุ้ยหามให้เอาเมีย
แมน
ครับรถไปห้องถมนี่
มีแต่คนมันๆนี่นี่
ครับรถห้องถมนี่หมู่อื่นนี่ครับงวกปุ๊บนี้เลยงวกหน้านี้เลย
แมนซ่อนเปิดกับเมียนี่
เฮ้ยเมื่อกี้แล้วงวกปั๊บเลยเลย
ตะกี้ยันมือบ่หวังเบิ่นเลี้ยวหาเขา เนี่ยว่าได้เบียร์นี่เลยเฮาสิกลับมาไหมเด้อ ก็ได้เมียแล้วนี่ แวกับบ่ได้แว ย่านอีหยัง
รับใส่ชาติ2 ปี รับใส่จุดๆตลอดชีวิต
ที่แรกว่าสิบ่เอาได้ล่ะเขาของบ่ปล่อย
ตีเล็กได้ก้าวไว้ประมาณนี้
โดนไปโดนมากก็เลยหากินว่าขึ้นเลยเถาลงเถาลงมาได้นี่เห็นว่า
รับใส่ชาติ2 ปีประมาณสี่ตีเล็กคนเก่า
ตีสายมันน่ะ
งั้นครับ รับใส่
รับใส่
ตลอดชีวิต
รับใช้ชาติ2 ปีรับใช้สตรีตลอดชีวิต
เอาแต่แห้งเป็นแต่แห้งเหมือนเนี่ยแบงคือเหมือนนาที
แต่ว่าแนวหนึ่งมันเกิดพร้อมกันมันตายก่อนกันมักตายก่อนกันนี่
บ่มันถึงการใช้งานจ้ะ
บ่
ใช้มันหลายมันก็ตายก่อน
เว้ยข่อยจะว่าตายถ้า40ปีบ่คั่นน่ะ
คันเฮาคอย1 2 1 2ยักถีบ1 2ไว้สิเฮาก็ได้โดน
มันก็6 7 8พุ่นแล้ว
นั่นแล้วเมื่อเจ้าสิเอาแต่นกยกสองนอกเลยเนาะ
บ่แม่นว่า3 4
หมูนี่ตีบ่ครบยกดอกหายกกับหมูนี่เฝ้านอกต้องเฝ้านอก
ก็รับรายการไปหลายเด้ก็เฝ้าตีเฝ้าไปเวทีไปเด้
เล่นออกเลย เดี๋ยวนี้
เจ้าให้มาคนละ2,000นัดนึง
บ่เท่าไหร่ก่อนนะ
2,000
อ๋อ
ถ้าว่าซอยตัวเองนี่แถมเลย
บ่ เอาเจ้าบวชดูๆเจ้าก็ฮู้คือกันแม่นบ่นี่
คุยกับพี่ตัวใต้วิดก
มันเลยเมียหลายคนเด้ เมียสี่คนละ2,000ทำไมได้8,000
ลูกพี่แต่ย่ำแรงนี่ได้กินมาม่าบ่ได้กินมาม่าบ่ได้กินมาม่าแม่บ่ได้กินบ่
ตอนบวชนะอ๋อถามกันตอนบวชเออ
เดี๋ยว
กินกินนิดหน่อยมันอยาก นิดหน่อยเป็นผู้อาสาที่ไปให้ หลวงพี่ ผมอยากกินมาม่าโอ้เด็กหน่อยเนาะมันก็
เออ
ต้องกินก่อนนอนบ่
เออ
หลวงพี่มันไม่หมอน้ำห้อนเออมันเอาต้มสุต้มต้มแบบมันหอมตัวมาที่นี่
เออ
ทีนี้ก็ว่าได้ยานพี่หลอกมาบวชไหมเนาะแต่ต้องอยู่น้ำมันตัวจ้างมันมานอนเป็นหมู่ไหม เออเฮ็ดหยังกับพระเฮ็ดกับบ่เป็นหยังดอกหลวงพี่บ่เป็นหยัง เอาซับออกซับออก เออแม่นความมันตัวว่าเอาซับเป็นซับออกเนาะคือว่าหมอนี่เอาทาหัวดีโอ้เน่นบวชโดนนี่เลยบ่เนี่ย ย่าไปรับกฐินในทีเนาะ
แม่นครับ
อันเน่น เต็มที่เด้อเสียงดังๆเดี๋ยวหลวงพี่สิเป่าแค้นอยู่ข้าง
เออ
มันก็เอาเต็มที่เลยหอหน้าแล้วมันก็ถามหลวงพี่เป็นได ว่าต้องให้ติปมาใหม่คือเอาไหม
เอาเกียนอยู่ด้านกลาง
แม่หลวงพระบวชไหม ท่านเป็นยังดอกพระบวชไหมบ่รู้เรื่องเลยมือตึ๊บมันเรียนหน่อยมันบวชเรียนไหม
เสียงดัง
นิดหน่อยเก่งกลัว
ครับผม
นี่ครับ นี่รอบสองนะนี่ล้างออกมา
เมื่อเราเจ้า พอช่วยหัววะ ถ้าขึ้นหม้อน้ำแบบนี้นี่อันตรายนะเนี่ย เรื่องไลเนอร์
เติมน้ำมันเครื่อง
ตื้นแบบในโฆษณา
ว่าแบบในโฆษณามั้ง
คิดท้าวออกเลยบ่ได้นอนที่
ตัวลงโคตรแต่ว่าที่เลย เขาเศร้ากับว่าได้กิน
ว่าอะไรก็
ตายไอตายเขาก็กินว่าได้ นั่งห้องให้อยู่ข้างกันแท้
โอ้
เขากินว่าได้ทั้งสิไปล่ม
โห
ตอนบักสองบักมันกินได้เสยเลยข่อยอื่นบ่ลงเลยเอาจะเป็นหยังวะ
ตอนรถอยู่ในขี้ตมมันเถอะ
ตอนได้ขี่ตม โอ้เพลงบักฮาเนี่ยเขาหัวบุรีลินมาเลยว่ะ เอาว่ากินว่าอะไรแน่นขึ้นอึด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 โอ้ยกูเชื่อเป็นลมคนกับแหงมาหลายแรงเลยเนี่ย
<laughs> มันตื่นตันมันบ่เห็นคนหลายพี่น้องมาเบิง
บ่แม่นแต่ของมันสิเบิดแห้งแล้ว
อ๋อบ่
เออ
ว่าแม่นเขามาให้กำลังใจ
บ่เป็นสุดนี่เด้เมื่อวานนี่สุดเรื่องกับเก็บป่าเลยข่อยสุดเมื่อวานนี่พลาดไปโอ่งแล้ว ก็เลยว่าตั้งแตกดากแตกดู
<laughs>
กี่ต้มเอาตัวตัวตัวนี่ เจ้าคือสิได้บุญหลายเนาะ
แต่ว่าต้องลูกเดียวถึงว่าชัดรถขึ้นมันยังบ่ทันอยู่
ข่อยก็จะอยู่จนเจ้าขึ้นได้เริ่ม ปัดแป้งไว้เลยติดตาม
สักอุ้ยรับประกันว่าลงไปเกี่ยวต่อได้อะ
บ่ต้องเกี่ยวหรอกกันเอาขึ้นไปพัดกระบอกกระบีทางไหนมันดีก็ได้
อันตราย เราดูว่าห้องใจหน่อย
ฮะ
เป็นตรงแย่ใจหน่อยเพราะว่าคือ
บ่มันต้องเกี่ยวโชว์เนี่ยตัวที่ได้รับประกันว่ามันผ่าน
แม่นบ่
เดี๋ยวดังๆกว่าอีก
สร้างอุ้ยอยู่นี่เอาการันตีเอาสร้างอุ้ยการันตีให้
มันหมายถึงศักดิ์ศรีเสียง
เสียจอดบ้าง
มันหมายถึงเกียรติยศและศักดิ์ศรีเจ้าเลยเด้คันเจ้าว่าจังซั่น
สร้างอุ้ยเอาข้อเป็นประกันเลยสร้างอุ้ยว่า
ฮะ แบบไม่โดด เรื่องเลยอันตรายนะ
เป็นไงทางมิง
ฮะ อันตรายหรือเปล่า
ดูระดับน้ำมันเครื่องครับ
ใช่ล่ะ มันจะร้อนแท้
ใช่แบบนี้เว้ย
<laughs>
ใส่แม่แต่มันก็ได้
เท่าแก่จอดนี่ฮาเหลือเกิน
มันน้ำมันสีดำแห้งอีก
นี่ตั้งแต่เจอมานี่จะไม่เคยเจอเท่าแก่ฮาขนาดนี้เลย
แท่งไหมแท่งไหม
ต้องให้เราเบิ่งเอาเองแล้ว
เท่าแก่อารมณ์ดีมาก
ตาแพ้ฝุ่น
ใส่ไปอีกนิดนะ
ตะกี้เคยสูบยาดิแต่มันแพ้ฝุ่น เอ้า
เสียงสายพานนะครับ เสียงจามหายไปแล้ว แต่ถ้าเดินเบานี่จะจามอยู่ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทีมงานก็ดูว่าจะลุยต่อหรือเปล่า เครื่องยนต์นะครับปลอดภัยหายห่วงถ่ายของเหลวเสร็จ เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปครับสามารถที่จะ ลงไปลุยเกี่ยวต่อได้เลยครับก็คือ ไม่มีอะไรเสียหายครับหลังจาก ตรวจเช็คโดยทีมช่างอุ้ยบริการหลังการกู้ เป็นกำลังใจให้ทีมงานบิ๊กจ๊อดนะครับเสี่ยจ๊อด บ้าน เมืองบัวตำบลเมืองบัวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ